ปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต
โส ทีภาลยังสุขัง รังสิริอา
วัดของเราหลังจากที่เราได้รับ รับฟังโอวาทธรรมหรือว่า สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ญาตกานันจะ ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร รีบสวดมนต์ก่อนเนาะเออสวดมนต์ก่อนเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันก่อนอ่าเดี๋ยวท่านกำลังแจกอาหาร อ่าเดี๋ยวนั่งข้างหน้าก็ได้นั่งข้างหน้าก็ได้มีไหมที่นั่ง เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวท่านรับทราบแล้วท่านรับทราบแล้วนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาให้เราอ่าประพฤติปฏิบัตินะเราก็อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นผาสุขนะซึ่งก็จะได้เปิดเสียงธรรมหลวงปู่เหรียญวราลาโภให้เราได้ยินได้ฟังอีกอ่าสิบนาทีนะไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติกันถ้าพี่น้องที่ไม่มีภารกิจนะที่เร่งด่วนที่จะไปประพฤติไปปฏิบัติเย็นใจนี้แหละก็คือหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสไว้นะท่านได้วางระเบียบกติกาไว้ พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่ท่านเป็นประมุขเป็นประธานท่านก็วางระเบียบกติกาไว้ให้เราที่เป็นชาวพุทธที่มาจากจตุรทิศมาจากทิศทั้งสี่ได้มาปฏิบัติร่วมกันเราก็จะมีแต่ความสุขสุข
พระบรมนาถบพิตร ชนกาธิเบศร ก็คือเป็น พระราชบิดาของ
จากนั้นเมื่อพ้นจุดนั้นแล้วจึงค่อย ไปทางจิตใจได้ อันนี้ในหลักของพุทธศาสนาที่ท่านได้ตรัสได้พูดไว้ทั้งหมด คนโบราณแต่พระเจ้าสงฆ์ต่อๆกันมา ก่อนที่จะ